อืมผ่านฝูงมันก็ไปสวบ แม่ นี่ ฝูงนี่ก็บักหลายหนึ่งอยู่ครับนี่เอ๊ะแต่บกกัดเนาะ เอาหลังจากฝนหยุดตกแล้วฮะก็จัดแล้วพ่อครัวจัดแล้ววันนี้
ไปได้เอาเหยื่อเหยื่อมานำ เหลือง
ไอ้เหลืองเหลืองถือถือมาแล้ว
เออ นั่นแน่เพื่อเพื่อได้น้ำเลยที่ว่า
ฝนหยุดตกแล้วก็มาตีปลาคอต่อครับ นี่พกเหยื่อมาพร้อมนะ เออ เออมีคลื่นมีฟองเออคืออยู่
การลอยน้ำแล้วเว้ย
เออมื้อนั้น <laughs> มิดทีลีมีแต่งึกงึก เอออันนี้ลอยน้ำเนี่ย
เปิดเอ็นใหม่เลย ลอยคือกบคือเขียดเลยเว้ยฮะ
เออ เออบัดนี้เอ้ยไม่ไม่ครับกบไม่มื้อนี้กบไม่ มื้อนี้กบไม่ครับบ่แม่นกบห้างคือมื้อนั้น
สภาพที่มันหนึ่งลงไปตกปัดเดียวกัดตับเลย
อืมเสียงทางใดว่าตุบ
กัดแล้วว่าหาวนี่ได้ไปเบิ่งนี่
ไป
นี่นี่นี่อยู่ข้างในดอก ปลาหน่อยมามาอยู่ใหม่ได้นี่
อืม
โน่มันก็ดื้อกันเว้ย ไหนที่มันเป็นได้ไหนอยู่ที่ไหนฮะ มันเหนือเนี่ย ปลาหนามลงอู้สองโตสามโตลงหากินปลาหน่อย
อู้นกเป็ดน้ำลงมาแล้วนกเป็ดน้ำอุ้ย
โอ้ยพอดีไปเลยนะ นั่งอยู่ที่ปลาหน่อยจัง
โอ้นกเป็ดน้ำไปแล้ว
โอ้โหโอ้
โอ้ยเป็นฝูงเนี่ยเนี่ย
เป็นผีแล้วนะ โอ้หมายแล้วเว้ยฝนก็ได้
นี่เหมือนแน่มากนี่มันบัวบัวอยู่เนี่ย
อืม จะดีอย่างหนึ่งมันอยู่นานนะมันเลย
มาฟ้าก็ฮ้องครับ เอากระบย่านตีต่อไป
หมาแล้วมันเห็นไหน
นี่บรรยากาศทุ่งนาเฮาครับ ฝนตกเสร็จใหม่ๆมาตีปลาคอคือกะเรา นี่มามองเก่ามานั่น
ไม่เหมือนว่ะ
มันหลบฝนบ่นะมันเข้าป่าบ่วะ
ว่าหางนี่เปลี่ยนไปเลยว่ะ ยามยังหนาวนะ เออไปกินเบิดหรอ ไม่เห็นแต่
โอ้ยพ่อห้างนกงามๆไปแล้วโอ้ยมีแต่ห้างงามๆ
ได้ยอมน้ำหมด แบนเรา เสียเบิดเนาะ
เอ้มิดจิลีบัดนี้ ฝนตกมันหลบบ่วะ
ไม่เห็นเลยบัดนี้ โอ้ย มาหน่อยดิ
เอ้ฝนตกแล้วเงียบครับ บ่แตกวุ่นๆคือมื้อนั้นน้อนี่
ถ้าตัวจังหนึ่งตัวเห็นเนาะ หาไปเป็ดมันไม่ใช่เบิดบัด
ฝนตกแล้วมิดจ้อยครับบ่เห็นจักฝูงเลยบัดนี้
ตกกันเลยเด้ เดี๋ยวเบิดเนาะ อ๋อ ยังไงแนะนำไม่ผมครับ มาเลี้ยง เสียฝั่งนี้ก็ยังอยู่ เนาะ ตรงนี้ก็เสียเบิดป่ะ โอ้ สามสองงานไปเบิดเลยเนาะ
อืม หลายฝูง ฝนหยุดปัดหายหมดแล้วครับ มันไปลี่อยู่ไส อืม เข้าป่าบ่ เอาพอแล้วครับ ฝูงนี้ยุบยิบยุบยิบยุบยิบผ่านผ่านผ่านชั่ว ชั่วอืม เรียกว่าชั่วนะแม่ อืมผ่านฝูงมันก็ไปสวบ แม่ เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
สีบ่แสบบ่จักเนาะ
<laughs> เออสีบ่แซ่บอ่ะสีส้มลงไป เอาเอาผ่านแล้ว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 
พี่บอกมันแก่พี่เป็นหมด
นี่
ใหญ่เด้อตัวนี้
สีเขียวบ่มักมักสีส้ม
มักปลากระเดิดบ่
<laughs>
ไม่ใช่มักจังทองบ่
บ่อนอยู่นี่ครับขึ้นอยู่นี่ครับ
อ๋อ ของดีมันบ่มีราคาบ่
โอ้ย ว่าฝูงหมักใหญ่เติบครับแต่บ่กัดจักเป็นจังไดน้อมื้อนี้ เอาเดี๋ยวพ้อกันใหม่รอบใหม่ อ่าถอยถอยถอยโอ้ มีฝูงอยู่ครับแต่บ่กัดเป็นหยังน้อ เมื่อเขามาตีดูมันตื่นบ่มันมันเข็ดมันหลาบบ่ให้จังไดบ่ มื้อนี้อุตส่าห์เหยื่ออย่างแจ่มเลย นี่ ฝูงนี่ก็บักหลายนึงอยู่ครับนี่เอ๊แต่บ่กัดน้อ นี่ครับ ยั่วเงี้ยยั่วเงี้ยแต่มื้อนี้บ่เห็น บ่เห็นเต้นคือมื้อนั้นมื้อนั้นโอ้เต้นโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลย
ปลา บนมีสิทธิ์แก่ตัวเลย ครับมาเดียวกัน เขาปลาไปเลย
อืมอาจอาจจะเป็นเพราะฝนตกครับมิดจีรีเลยวันนี้ เอา เบิ่งเบ็ดด้วยบัดนี้ ถือกวะ เฮ้ย โอ้ยดึงเข้าปลาแล้วดึงเข้าปลาแล้ว โอ้ย โอ้โหดึงเข้าปลาแล้วดึงเข้าปลาแล้ว ดึงเข้าปลาแล้วครับเบิ่งด้วย มานบ่มานบ่ ถือบ่วะ โอ้ยถือครับพี่น้องเอ้ยได้แล้วหนึ่งแต้มโอ้โห อ่าฮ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 ่าหมานอยู่ หนึ่งตัวหัว อ่าหมานอยู่ครับมือนี่หนึ่งตัว อ้าย อ้าย หนึ่งตัว โอเคหมานตัวเดียวครับมือนี้อ้าวพอกันไหมคลิปหน้า